สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พามานั่งกินข้าวจ้า พาเข้าครัวนั่งกินข้าว กินข้าวกับน้ำพริกคลุกพริก เมื่อวานเพื่อนเอามาให้ น้ำพริกเผา คลุกกินกับผักเสี้ยนทุกคน ก็จะมีไอ้นี่ด้วย ตุ๋นไข่ ไข่ตุ๋น กินข้าวกันจ้าทุกคนแซ่บๆจ้ะ น้ำพริกผัก อันนี้พริกป่นลายน้ำปลาทุกคน ผักดองเปรี้ยวนะ ดองไว้แล้วก็ใส่ตู้แข็งไว้ เวลาจะกินก็เอาออกมา ใส่ถุงถุง อร่อยทุกคน อยู่คนเดียวก็กินคนเดียว อันนี้ไข่ตุ๋น ตุ๋นใส่น้ำขิง ผสมลงไปด้วย หลายอย่างเลยผัก ก็ผักชี มะเขือเทศ หัวหอม เบื่อไข่ทอดก็เลยเอามาตุ๋น ลองดู ที่อยากกินก็นี่แหละ มีน้ำพริกเผาแล้วก็ใช้ได้แล้ว น้ำพริกเผา ผักเสี้ยน ก้านมันก็จะออกแข็งๆหน่อยนะคน ไปเก็บตอนที่มันใกล้จะแก่แล้ว <laughs> ไม่มีเวลาไง สบายดีกันไหมคะทุกคน ป้าเพนก็สบายดี ก็ไม่สบายมากหรอกทุกคน จะปวดแต่ขา ปวดหัวเข่าอีกข้างนึงแล้ว สงสัยเดี๋ยวจะต้องโดนไปผ่าอีกก็ไม่รู้ ตุ๋นไข่นี่ก็อร่อยนะทุกคน นานๆทำทีนึง ใส่น้ำขิง น้ำขิงดอง แล้วก็ใส่ขิงลงไปหน่อยนึง ให้มันออกรสชาติเปรี้ยวๆหน่อยทุกคน จะอร่อย อร่อยกว่าไข่น้ำ กินเผ็ดแล้วก็กินจืด ใส่พริกเผาแล้วก็มาเติมพริกป่น พริกเผาของเพื่อนไม่ค่อยเผ็ดไง กินแบบง่ายๆ <coughs> ป้าเพนไม่ได้จัดฉากแบบให้สวยๆหรอกทุกคน ทำเสร็จก็กินเลย กินแบบนี้แหละแบบบ้านๆ ขี้เกียจไปจัดฉาก มันดูในนี่ผักเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยชอบกินผักเท่าไหร่ ไข่สี่ลูกใส่ลงไป เปิดไฟเบาๆ มันก็จะไม่ค่อยพองเท่าไหร่ ให้มันออกขาวๆออกหอม หอมน้ำดองขิง ขิงน้ำดองขิงที่เรา <coughs> ซื้อแบบที่เขาทำชูชีอ่ะชูชิอ่ะทุกคน กระปุกเล็กๆอ่ะ ยิ่งใส่ขิงด้วยยิ่งอร่อย กินเสร็จก็จะไปทำงาน วันนี้เข้าโรงเรียนก่อนค่อยไปสระน้ำ โรงเรียนเลิกเที่ยงวันนี้ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปอะไรเลยพักนี้ นั่งกินข้าว ทำคลิปไว้สักหน่อย เนาะทุกคนเนาะอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ ไม่ได้ไปไหน เห็นทุกคนก็ถ่ายคลิปเขาขยันออกนอกบ้านนะ น้องนันน่ะเขาไปขยันไปถ่ายชายทะเล เป็ด ห่านลูกเป็ดลูกห่านน่ารักอยู่ ดูเพลินๆไม่เครียดดีทุกคน เก็บผักด้วย ก็ดูน้องแจ๋วเขาไปเก็บผักเก็บโอ้โหหน่อไม้ดอกหน่อไม้อ่ะ ไปหักโป๊ะโป๊ะโป๊ะโอ้โหเอามาเนาะ หักเอามาเก็บลอกลอกต้มแล้วเก็บไว้เนาะ เวลาหน้ามันไม่มี จิ้มพริกก็อร่อยทำซุปก็อร่อย หน่อไม้สดหน่อเล็กๆ ป้าเพนไปเก็บของเพื่อนปีก่อนนู้น หน่อเล็กกว่านี้อีก โอ้โหเอามาต้มกิน โอ้โหหวานเจี๊ยบเลยอร่อยจ้ะ ต้มจิ้มพริก สดๆน่ะ มันจะอร่อยกว่าเราไปซื้ออย่างที่อยู่ในถุงที่ร้านไทยอ่ะ แล้วอย่างนั้นไม่หวานเลย ถ้ามาเก็บสดๆอย่างเงี้ยหวานเจี๊ยบอร่อยจ้ะ ป้าเพนเคยไปเก็บของสวนเพื่อนไง สวนเพื่อนเขามีหน่อไม้ด้วย แต่ว่าหน่อมันจะเล็กหน่อไม้พันธุ์เล็กอ่ะทุกคน ตอนนี้มันมีเวลาไปเก็บแล้ว จะเจอกันยังเวลาน้อยเลยกับเพื่อน วันนั้นเข้ามาหาก็ตำน้ำพริกมาให้ มาหาก็ต้องนัดกันก่อน โอ้ยงานมันเยอะ หวานหวานเอามาทำต้มจิ้มพริกหน่อไม้ เก็บสดๆน่ะแล้วกรอบหอมด้วยนะ พยายามกินให้เร็วๆ จะได้คลิปจะได้ไม่ยาวให้มันหมดจาน หมดจานแล้วจ้ะทุกคน อร่อย ตุ๋นไข่ ไข่ตุ๋น รสชาติกำลังดีเลยทุกคน กินไปเกือบครึ่ง โอเคนะทุกคน กินหมดแล้วจ้ะ หมดชามแล้ว คลิปนี้ลาไปแล้วจ้ะ พามานั่งกินไข่ตุ๋นจ้ะทุกคน <laughs> เนาะอร่อยด้วยกัน คลิปนี้ลาไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า โอ้ย เจ็บขา